เปิดภาพของต้นหอมศกุนตลาค่ะ แผลเป็นขนาดใหญ่ที่ลบออกไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ ต้นหอมล่าสุดนั้นมารายการพุททอพุทโธที่โทรเข้ามาสอบถามมุมมองความคิดและวิธีการแก้ปัญหา เกี่ยวกับความไม่มั่นใจ อันเนื่องมาจากรอยแผลที่เป็นรอยแผลเป็นบนร่างกาย ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ จนทำให้ต้นหอมเองตัดสินใจถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับรอยแผลขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณหัวเข่าของตัวเอง ซึ่งได้มีการเปิดเผยนะคะผ่านทาง Instagram ของต้นหอมด้วยล่ะค่ะ โดยเธอยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้พยายามแสดงออกว่าไม่สนใจกับสิ่งที่คนอื่นคิดหรือมองที่ขาแต่ลึกๆแล้วก็ยังแอบคิดอยู่เสมอว่าเรื่องนี้เป็นปมด้อยของตัวเองมาตลอด ก่อนที่จะเสริมในเมื่อวันนี้เนี่ยเราลบแผลเป็นไม่ได้ก็ขอเผชิญหน้ากับความจริง เพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่อยากรู้สึกไม่มั่นใจอีกแล้วพร้อมติดแฮชแท็กทิ้งท้ายว่าปลดล็อกร่างกายฉันหอมเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีแผลเป็นที่ใหญ่มากๆบริเวณที่หัวเข่าหอมเองใส่สั้นนะแต่ก็ไม่เคยรู้สึกดีเลยกังวลทุกครั้งที่คิดว่าคนอื่นคิดยังไงจะเมาเรื่องขาเรายังไงได้แต่แกล้งๆไม่สนใจแต่คือใจลึกๆแล้วคิดว่ามันคงเป็นปมอยู่ในใจของเราตลอดอยู่แล้วแน่นอนวันนี้เนี่ยน้องไมค์โทรมาในรายการพุทธพุทโธเข้าใจและเห็นใจหัวอกคนที่มีแผลที่ขาเหมือนกันเราเลยบอกน้องไปว่างั้นเราจะโพสต์แผลเป็นที่ขาแต่จริงๆแผลนี้อยู่ที่ใจมากกว่านะของเราเนี่ยอยากจะแบบว่าเปิดเผยทุกคนรับรู้แล้วหอมมีแผลเป็นที่ขานะคะและมันก็ใหญ่มากมันเกิดขึ้นตอนป.3 หรือป.4 เนี่ยแหละคือเราช่วยชีวิตลูกหมาตัวหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเราเจ็บแทนไว้มีเวลาจะมาเล่าให้ฟังนะมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดไปแล้วแผลเป็นมันลบไม่ได้เมื่อหนีไม่ได้ก็ขอเผชิญกับความจริงแล้วก็ไม่อยากที่จะ ไม่มั่นใจเวลาที่คนมองอีกแล้ว แผลเป็นในครั้งนี้จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ